5 ต้น เขา มรณะไป1ต้นครับมันมีทั้งหมด6ต้นเนาะ ก็เหลือที่ปีหน้าจะได้กินก็มีต้นหน้าบ้านนี่แหละติดลูกอยู่เพราะว่าปีนี้ติดแล้วร่วงหมดปีหน้าน่าจะติดครับแม่เอื้อ ครับยานินก็หัวเราะนะครับผม ต้นทุเรียนกำลังโตนี่มีอยู่4ต้นครับกำลังโต ต้นที่ใกล้จะติดลูกก็คือมีอยู่ต้นเดียวครับ มีต้นเดียวครับกำลังโตกำลังจะติดลูกต้นเดียวนอกนั้นก็น่าจะอีก2ปีครับน่าจะอีก2ปี แม่เอื้อก็ยกโป้ให้นะครับผมขอบพระคุณมากครับ ปลูกเอาไว้ทานที่บ้านนะครับแม่เอื้อ ตอนนี้ที่ได้กินแล้วก็มีมังคุดมีเงาะนะครับกำลังได้กินอยู่ตอนนี้นะครับที่ติดลูกที่สุกอยู่เนาะ มีมังคุดมีเงาะครับกำลังสุกตอนนี้ที่ได้กินอยู่ มะม่วงขนุนนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติครับที่นี่เป็นเขตมะม่วงเขตขนุนอยู่แล้วครับบ้านผมเยอะมากครับ เมื่อก่อนทำสวนขนุนครับที่บ้านทำสวนขนุนเวลาเขา จะมีคนแม่ค้าเนาะมาซื้อทีนึงเป็นรถอีแตนนะครับ2 ตัน3 ตันอย่างเงี้ย มาซื้อเป็นรถเลยมาซื้อเป็นรถ มีขนุนอยู่เมื่อก่อนไม่มีอยู่40กว่าต้นนะครับเมื่อก่อน เป็นบ้านสวนครับ แต่ทุกวันนี้ขนุนก็มีแค่พอไว้กินครับไม่ได้ปลูกเยอะครับ แม่ย่าก็ส่งสติกเกอร์มาจากกอดมายานินก็หัวเราะมานะครับ ยุงเยอะจริงๆครับยุงลายด้วยครับ บ้านเป็นแบบบ้านป่าเนาะ บ้านแบบเป็นบ้านป่าบ้านสวนนะยุงเยอะครับเป็นต้นไม้เยอะ นี่แหละครับคือการออกกำลังกายของผมที่หลังจากการพักฟื้นกระดูกทับเส้นเนาะผมก็จะออกค่อยๆทำค่อยๆทำแบบนี้แหละ นะครับ เพื่อที่จะให้ร่างกายของเราได้ฟื้นตัวไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าไปโหมงานหนักทีเดียวนะครับ ก็ไม่ไหว เพราะร่างกายเราพักมานี่เกือบปีแล้วครับ พักจากการเป็นกระดูกทับเส้นไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรเลยคือหมอให้พักอย่างเดียวครับเป็นปีเลย ใกล้เคียงครับ11 เดือน 10 เดือน 11 เดือนประมาณ ก็ได้ โอ้ย ยุงเล่นหลังแล้ว จะได้เวลาลงแล้วครับได้เวลาลงแล้ว เอาให้เสร็จก่อนเสร็จแปลงผักนี่ก็ลงทีดี นิดเดียวนะครับ พี่ๆเพื่อนๆผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่ วิ่งหลักกิโลอยู่เนาะก็จะได้ไป หา FC หาเพื่อนๆเข้าไปในช่องตัวเองเนาะ นะครับของผมผ่านแล้วนะครับ ผมก็อยู่กับผมพอประมาณเนาะ นะครับ อยู่กับผมนานท่านก็ไม่ได้ไปหา FC ท่านอีกนะครับ เพราะว่าของผมไม่ได้เก็บเวลาแล้วไม่ได้เก็บเวลาแล้วก็มีแต่เก็บเหรียญไปเรื่อยๆครับ เก็บเหรียญไปเรื่อยๆท่านใดที่เขา เอ็นดูเขาอยากจะส่งกำลังแรงใจให้นะครับ ผมก็ตามสะดวกนะครับ ผมตามสะดวกเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ ผม ที่เอ็นดูช่อง นะครับ ช่องเล็กๆนะครับ อ้าวน้องนินจาพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่ง คิดถึงคิดถึงน้องนินนะครับ ผมจัดไปจัดไปนะครับ ผม ยุงกัดแท่หนึ่งเอ้ยยุงหลาย ยุงลายยุงลายตัวน้อยๆครับ ยุงลายกัด มาพรวนดินแปลงผักหน่อยเนื้อมาช่วยนะยุงหลายได้นี่ ยุงหลายยุงหลาย หนีกัน จะได้ลงไล่ละโอ้ย ยุงหลายหนียุงกัน คันหลังหมดเลย ตาหนึ่งคิดถึงคิดถึงคิดถึง ยุงหลายครับ